สบายดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้พบกับน้องหล้าสาวนากาย มื้อนี้ก็วันหยุดพี่น้อง วันหยุดมื้อนี้เฮาก็จะมาเฮ็ดกับข้าวกินพี่น้อง มื้อนี้เฮาได้เมนู มื้อนี้น้องหล้าจะเฮ็ดเมนูป่นปลา ป่นปลานิลเนาะ ที่น้องหล้าซื้อไว้ตั้งแต่มื้อวานนี้ อันนี้คือผักสดๆ จากสวนเฮา อุ้ย นี่พี่น้อง ผักกินกับป่นปลาเนาะ มาจ้า เริ่มเฮ็ดกันเลยพี่น้อง ปลากะน้องหล้าต้มไว้แล้วแหละเนาะ แล้วกะต้มสุกแล้วเรียบร้อย เฮาจะเอาออกมาใจกลางมันออกก่อน แล้วก็คือพริกคือหอมที่เฮาจะใส่ป่นปลากะ น้องหล้าจะตำใส่ อ้าว เฮ้ย เป็นพริกเป็นหยังเฮาก็ต้มไว้เรียบร้อยเนาะพี่น้อง เดี๋ยวทาพริกก่อน น้ำที่ต้มปลากะเฮ็ดเป็นน้ำสด มื้อนี้ก็จะมีกินข้าวเช้า วันหยุดเงียบๆ เนาะมื้อนี้ เพราะว่าบางครอบครัวเขาก็กลับบ้าน บางครอบครัวก็บ่ได้กลับพี่น้อง ปึ๊บ โต๊ะก็จักน้อยๆ เนาะ อย่าคับแคบนิดนึงพี่น้องเอ้ย คือว่าพริกต้มหลายอยู่ บ่เห็นเลย เราจะเอาเครื่องหอมแล้วก็พริกลงก่อนพี่น้อง ใส่ผงชูรส ผงวิเศษ เราใส่ไปหน่อยหนึ่งเนาะ เพราะว่าน้องหล้าต้มไปกับปลาแน่แล้ว แล้วเรียบร้อยแล้วพี่น้อง เราก็จะซอยหอมซอยอันนี้ใส่เนาะ อันเอากระปุกซุปผักออกมาหน่อยเด้อ ผักกะพ่อบ่ได้ซื้อเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเฮาปลูกกินเอง พอได้ใส่ลาบใส่ก้อยอยู่ ใส่ลงไป ให้จับมาให้ในเฮยกระปุกค่ะ ຜັກຊີ ງາມໆ พี่น้อง ยังอ่อนๆ อยู่เลย เฮาจะซอยใส่ผัก ส้มผักเนาะ ให้มันหอม ส้มผักน้องหล้าก็จะปรุง อันนี้คือสีหน้าของป่นปลาเฮาแล้วแล้ว มานี่เลยพี่น้อง กับข้าวของเฮาแล้วแล้ว มาพี่น้อง ปรุงส้มผักบัดนี้ เฮาก็จะใส่พริกผงเนาะ ใส่พริกผง อันนี้คือน้องหล้าคั่วแล้วก็ตำใส่กระปุกกะปิไว้พี่น้อง เพื่อสะดวกในการกินเนาะ ส้มผักเฮากะ น้องหล้าจะซอยผักชีแล้วก็ผักหอม ผักในลง ให้มันหอมๆ พี่น้อง เป็นตาแซ่บแฮง เฮาใส่กระปุกแนวนี้เลยเนาะ เพราะว่าถ้วยเฮาบ่พอพี่น้อง เฮาใส่กระปุก โอ้ย โอ้ย กล้องก็ได้ นี่ก็คือใส่น้ำต้ม ผักหอมเบิดแล้ว ขออยู่ในร้านนี้นะ แล้วแล้วพี่น้อง เสิร์ฟกับข้าว เสิร์ฟกับข้าวก่อนจ้า แล้วค่อยมาตักข้าว จะตักข้าวบัดทีนี้พี่น้อง ข้าวเฮาก็สุกพอดี เอาผักกับ จะเอาหลายบ่ข้าว มื้อนี้ก็คือหุงข้าวไว้เอาหลายนี่เนาะ เพราะว่าเฮาหยุดงาน พอบ่ เอา เสิร์ฟ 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 กินก่อน บ่อิ่มค่อยตักใหม่พี่น้อง ตักเทื่อละน้อย ถ้าตักหลายมันก็จะเหลือ ไปกินข้าวนำกันพี่น้อง นี่กับข้าวของเฮา อันนี้คือป่นปลา ซุปผักฝีมือติ๊งน่องพี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่ ส้มผัก มีน้ำต้ม มีผักกับเนาะ นี่ เฮาก็จะกินแบบนี้เลย คนท่ากิน โอ้แดดแล้วค่อย มาจ้าพี่น้องกินข้าวนำกันเฮ้ยเสียน
มาเด้ อ
โต๊ะออกมาพี่น้อยหนึ่งเออมันจำปา โอเค
กินข้าวด้วยกัน
กินข้าวด้วยกันจ้าพี่น้องแซ่บจ้า
วันหยุดไม่ได้ไปไหน ตั้ง5 วันเลยอ่ะ
5 วันกินนอนกินนอนเนาะ
อ้วนเลยทีนี้
อืม
อืม มันของใบขมไหมหมกเขือเนี่ย
มันบอกเออ
โอ้โห
ผักสดๆงามๆพี่น้อง อืมลืมเอาไม่ถูก สมผักแบบจี๊ดจ๊าดเลยนะ ส่วงตะนอน เราต้องใช้ไม่ถูก
โมงแล้วกินข้าวเช้า12 โมงยัง ผักชีพี่น้อง ชีปลูกเอง อ๋อ
ก็คือ ถ่ายบ่เห็น
บ่เห็น เจ้าไปจำ
จำแล้ว
ยังนะเคยว่า
อืม จำแล้ว
เที่ยงแล้วเนาะ นัวเนาะปลานิ่นน้อยๆนี่
อืม
ปิ้งกระแซบ
ปิ้งกินเมื่อคืนนี่แซ่บแซ่บพี่น้องปลานิล
ต้มกระแซบ
มาต้มเห็ดลาบเห็ดอันนี้ก็แซ่บเนาะเห็ดป่น
น้ำต้มกับนัวมะกอกเนาะ
มันเป็นสีขาวน้ำถ้วย
ส้มผักกระแซบ นั่นบอก
อืม
ปลูกให้ใหญ่ไว้เด้อเสร็จให้กินอีกเด้อ คั้นให้กินอีก
ได้ได้
ส้มผัก แซ่บแซ่บ
แซ่บหลาย
อยากเบิดแล้ว
อืม
ส้มผักนะ
ยังแต่น้ำ ตอนยังไม่เดียว
ว่าเราแบ่งเพื่อนร่วมงานกินแน่เนาะ
เฮ็ดได้หลายเติบพี่น้องแต่ว่าน้องลาแบ่งให้เพื่อนร่วมงานสองครอบครัวเนาะ โอ้ตายเฮียเฮียเฮีย
อร่อยอร่อย มะกอกหน่วยใหญ่เนาะ
อืม
มะกอกคือบ้านเฮาอะเนาะ
อืม
ตัวเราซื้อตลาดมะกอกน้อยเนาะ
อืม ถ้ามันเป็นอะไรเนาะ
บ่ส้ม
ข้อยว่าส้มแต่ว่ามันบ่ได้ส้มนัวๆแบบนี้ มันบ่เฮาตำแจ่วก็บ่อยากแซ่บ
มันอยากนัวเนาะ
แต่ว่าของแมวข้างหน้าให้มันแซ่บ โอเค กล้อง
เอาพี่น้อง น้องกับน้องหล้าขอตัวกินข้าวกันเด้อพี่น้องเด้อบ๊ายบาย
บ๊ายบาย โซน่าเลย